วัสดีครับผม มาเข้ารายการกันเลยนะครับผม
สวัสดีครับ <chuckles>
สวัสดี คุณผู้ชมทางบ้านที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ก็ออกมาสักพักแล้วแหละ พวกเรา พวกเรามองข้าม ไม่ เขาเรียกว่ามองข้าม คือมัน มันยังไม่ถึงเวลาดูนะ ตอน ตอนมันออกมาแรก ๆ มัน มัน <chuckles> มันยังไม่ทำปฏิกิริยากับ กับเรา ณ ณ ตอนที่มันออกมาแรก ๆ ใช่ไหม
ตอน ตอน อืม ตอนที่ออกมาส่วนตัวนี่คือแบบ ไปฟังเขา คนที่ดูมาแล้วเขาพูดมา สอง ประโยคอะ ไม่กล้าดูเลยอะ เพราะรู้ว่ามันจะต้องโดนแบบ มันเข้า ด โดนแน่ ๆ คือมัน มันแบบสะกิดต่อมเราแน่เลยอะ ก็เลยแบบ เออ ยังไม่กล้าดูจนแบบ เออ จังหวะมันน่าจะพอดีแล้ว ก็มีโอกาส <chuckles> ได้ดูใน Disney Plus เนี่ยแหละ
ใช่ Disney Hotstar นะครับผม ผลงาน ของ Pixar เนาะ Pixar Studio ใช่ไหม
ใช่
Pixar นี่
ได้รางวัล
เออ ต้อง ต้องเท้าความนิดหนึ่งว่าหนังของ Pixar กับ Disney เนี่ยจะ จะ ถ้า Disney เพียวๆเนี่ยมันจะเป็นอีกรสหนึ่งนะ มันจะไม่ใช่อย่างเงี้ย แต่ Pixar จะมีความละมุ มีความคุกรุ่นใน ในอารมณ์สูงกว่า ว่างั้นไหม
มันลึก
งานของ Pixar
มันลึกกว่า ใช่
จะลึก ลึกในแง่ของอารมณ์ที่แบบลึกมากอะ ลึก ลึก ลึกกว่า Disney แบบ สองสาม เท่าอะ ถ้าเป็นแบบของ Disney เพียวๆ
ใช่
จะ จะ จะไม่ได้เน้นไปที่ตรงนี้ จะเน้นไปที่ความครบรสมากกว่านะ ครบรสชาติ ความแบบ เอ่อ ดูแล้วบันเทิง ได้ความบันเทิง ได้ความอันนี้นิดๆ เอ่อ ได้ความซึ้งนิดๆ ได้ความนั่นแหละ ความ ความอิ่มแบบพอดีอะ
อืม
แต่ของ Pixar จะมีความลึก ลึก ลึกค่อนข้างสูงอะ ตั้งแต่ เอ่อ เอาอะไรดีอะ
Coco
อืม
Coco ได้ไหม Coco Pixar
Coco ใช่ไหม
อืม
Coco ของ Pixar Inside Out อะไร
Inside อา Inside Out
อืม
ใช่ ก็ ก็ของของดิสนีย์ก็จะเป็นแบบ
แล้วก็
เอ่อ ย้อนนิดหนึ่ง คือของดิสนีย์มันจะดูง่ายกว่าก็
อืม
ก็ชอบเหมือนกันนะแต่อันนี้ที่บอกว่าลึก
ใช่
ลึกกว่า
Disney จะค่อนข้างไป ไปทางที่ ที่มันจะดูแล้วเรา เรา เราไม่ต้องใช้ ใช้อารมณ์ดูเยอะ <chuckles> ไม่ต้องเหนื่อย
อืม
<chuckles> ไม่ต้องเหนื่อย เหนื่อยว่า เฮ้ย เราโดนเค้นอารมณ์อีกแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ไม่ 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 ไม่ต้องขนาดนั้น
ใช่
ของ Disney เพียวๆจะ นะ เหมือนดู Frozen พวก Frozen เอ่อ Frozen แล้วก็อะไรเนี่ย มีอะไรนะ Disney
พวก Raya ไหม พวกแบบเจ้าหญิงทั้งหลาย ใช่ไหม
Raya ใช่
แบบเป็นมิตรอะ แล้วก็ดูซ้ำได้อะ แต่อย่างอย่าง
อืม
Soul หรือแบบอย่าง Coco เงี้ย อาจจะดูซ้ำถี่ ๆ อาจจะ มันดี แต่คือบางทีมันดึงอารมณ์เรา
โอ๊ย
เราออกมาด้วย เราก็แบบไม่ อาจจะไม่ได้พร้อมในช่วงวันที่ทำงานหนัก อะไร เงี้ย
<chuckles>
อืม
ไม่ไหว <chuckles>
อืม มัน มันก็จะโหลดขึ้นไปหน่อย
ใช่ ก็ ใช่ไหม แล้วก็ Disney ก็จะมี จะ Disney น่าจะเข้าซื้อ Pixar นี่ตั้งแต่ ตั้งแต่ช่วง Toy Story เนาะ ใช่ไหม อืม
Toy Story น่าจะยังไม่ใช่ภาคแรกนะ
ใช่ๆๆ
น่าจะ น่าจะใกล้ ๆ กัน จำ ไทม์ ไทม์ไลน์ไม่ค่อยแม่นเหมือนกัน ในเรื่องของการรวมเป็นของ
อืม
Disney
แต่ แต่เขาก็เหมือนให้อิสระประมาณหนึ่งนะ ที่ ที่ ที่ค่ายของ Pixar เนี่ยจะ จะสามารถ สร้างผลงานของตัวเองไว้ได้อะ คือซื้อมาแล้ว แล้วก็ให้ continue ดำเนินต่อไปอะ ใช่ไหม
ใช่
อืม ไม่ได้เอามารวบ
ถือว่ามี
อืม
อืม Soul เป็นไงบ้างตอนดูจบมีน้ำตาเล็ดบ้างไหม?
โอ๊ย ไม่ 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 ไม่ค่อยเท่าไร
อ๋อ
<chuckles> ไม่ค่อย แต่ก็ แต่ เมสเซจ ดีนะ แต่ แต่ เมสเซจ ดี พูดเรื่องของชีวิต แต่ว่า <tsk> ต้องบอกก่อนว่า ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ไอ้เรื่องนี้จะค่อนข้างมีความเป็นแบบ โอ้โฮ วิถีชีวิต เป็นเรื่องที่แบบ ชีวิตคนจริง ๆ อะ ค่อนข้างชีวิตคน ค่อนข้างแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันจะ อืม สะท้อนปรัชญาชีวิตมนุษย์ประมาณหนึ่งอะ ซึ่งวัยพวกเราก็แบบ เฮ้ย ก็ ก็ไม่ได้แก่นะ ก็ยัง ผ่าน ยังแบบ ยังเด็กอยู่เลยอะ ใช่ไหม เราก็ไม่ ไม่ เอ่อ ถ้าเป็นมุมมองส่วนตัวแล้วกัน ไม่ได้แบบ ไม่ ไม่ ไม่กล้าฟันธงว่า ว่า ไม่ ไม่กล้าฟันธง เพราะว่ามุมมองชีวิตพวกเราก็ไม่ได้แบบ <chuckles> ยัง
อืม
ยังเด็กกันอยู่เลย ใช่ไหม ไม่กล้าพูด
อืม
ไม่กล้าไปวิจารณ์ชีวิตมนุษย์ขนาดนั้นหรอกว่า ว่า เฮ้ย มันแค่นี้หรือมันอะไร ไม่ใช่ครับ
อืม
เอา
เนี่ยคือ
เอาตาม นะ
อืม ใช่ คือใน ในมุมความรู้สึกอะ หนังมันเป็นแบบเหมือนดูในวัยประมาณพวกเราอาจจะทำงานแบบจบแล้วทำงานสัก สอง ปี ห้า ปี สิบ ปี อะไรเงี้ย อย่างที่เห็นว่าตัวละครของพระเอก ก็คือ Joe Gardner ใช่ไหม จะเป็นวัยประมาณวัยกลางคนใช่เปล่า ที่เขาในเรื่องอะ
โอ้โฮ อายุเท่าไรแล้วอะ <chuckles> แก่แล้วแก่ประมาณหนึ่งอะ
อืมน ไม่แน่ เออไม่แน่ใจตัวละคร
คือต้อง สี่สิบห้าสิบ อะ ใช่ไหม
อืม มัน
คือเป็นครูมัธยมต้นอะ เป็นครูมัธยมต้นสอน สอนวิชาดนตรีเนาะ สอนวิชาดนตรี
อืม
ใช่ แล้วก็เขาจะ ในเรื่องเขาก็ มันจะเล่าเรื่องของเขาที่ ที่เขาอะใฝ่ฝันจะเป็นนักดนตรีเนาะ อยากเป็นนักดนตรีอะ ชอบ ชอบดนตรีแจ๊สมาก ก็คือพ่อพาไปดูตั้งแต่เด็ก ๆ อะเนาะ แล้วก็เขาก็จะมีความฝันว่า เฮ้ย เฮ้ย โตมาเรา เราอยากเป็นอันนี้ให้ได้ อยากเป็นนักดนตรี อยากทำตามความฝันน่ะ อยากจะประสบความสำเร็จใน ในด้านดนตรี มันคือสูตรสำเร็จที่มนุษย์ทุกหมู่เหล่าอะ ทุกผู้คนน่ะก็อยากเป็นอย่างเงี้ยแหละ อยากแบบ อุ๊ย โตมาฉันจะเป็นคนที่มีความสำคัญนะ
Success
ฉันจะเป็นคนที่แบบ โอ้ ได้เป็น นึกออกไหม ได้เป็น ทำตามดั่งใจหวัง มี สายตา มีการยอมรับจากผู้คนมากมาย อย่างนั้น แต่ว่า เยอะ แต่ก็ ก็ต้องเข้าใจว่า ว่ามัน มันก็เหมือนถูกหวยอะครับ <chuckles> ชีวิตอย่างงั้น <chuckles> ใช่ไหม
อืมมัน Joe Gardner เป็นแบบ อย่างที่บอกช่วงเกริ่นมาเมื่อกี้คือมัน มันสะท้อนให้เห็นถึงคน คนหลาย ๆ คนนะ ใน ในสังคมนี่แหละที่
อันนี้
มีความฝันอะแล้วก็มัน
อันนี้คือ คือตัวแทนของคนที่ ที่ฝัน ฝันไปไม่ถึงอะ แล้วก็ได้ ได้ ได้เท่านี้จริง ๆ อะ คือก็ต้องมองความเป็นจริง แล้วก็มาใช้ชีวิตที่อยู่กับความเป็นจริง ก็คือว่า เขาก็ต้อง ทำงาน ใช่ไหม ทำงานก็คือ ก็สุดท้ายก็มาทำงานโรงเรียนมัธยม ซึ่งแบบเด็กที่เขาสอนนี่ก็ไม่ได้มี passion อะไรเลย ก็แบบเล่นไปที ขอไปทีแค่นั้นเอง ก็เหมือนเขาเขาอยู่ไปวัน
อืม
ๆ เพื่อแบบ แล้วก็ต้องพยายามดิ้นรนเพื่อหาเงิน เพื่อ เอ่อ เลี้ยงปากเลี้ยงท้องนะ แล้วก็จะมีความกดดันจากทางบ้านอีกที่ว่าแบบ แม่เขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็แบบ เฮ้ย ได้ทำงานเป็นครูแล้ว ใช่ไหม ก็ต้องอันนี้ให้ได้ ก็ต้องตั้งใจทำงาน ต้อง สำคัญเลยคือปากท้องไม่ใช่ความฝันเนาะ
อืม มันแบบ มันเหมือนต้องแบบมั่นคงหน่อย มันไม่ใช่แบบเหมือนแบบไม่มีหลักไม่มีแหล่ง
อืม
ใช่ไหม ในฐานะที่แบบสายตาผู้ใหญ่ พ่อ พ่อแม่เราอะ อะไรเงี้ย อืม
อืม ใช่
ใน
ก็
ใน ส อ่า <unintelligible>
อืม แล้วก็เรื่องของเรื่อง เรื่องของเรื่อง ก็คือมันเกิดกลายเป็นว่า เขาเหมือนมีลูกศิษย์เนาะ อดีตลูกศิษย์มา มาชวนว่า "เฮ้ย อาจารย์ไปอันนี้ให้หน่อยได้ไหม ขาดคนน่ะ ขาดคนเล่นเปียโนอะ เป็น เล่นเปียโนเป็นวงที่เล่นในแจ๊สคลับ" เงี้ย โจก็ดีใจ โอ้ เหมือนเป็นความฝันของเขาอยู่แล้วไง คือแบบอยากเริ่มต้นทางสายนี้สักที ให้มันสำเร็จสักทีอะ คือเขาเริ่มต้นมาตลอดอะ แต่มันไม่ มันแบบก็โดนปฏิเสธ โดนปฏิเสธมาตลอด พอถึงตรงนี้ เออ ชวนก็ดีใจก็ไป แล้วปรากฏมันเหมือนได้ เขาได้เฉิดฉายอะ คือเขาก็มีฝีมือประมาณหนึ่ง ใช่ไหม แต่กลายเป็นว่า
ใช่
ปมของเรื่องก็คือกลายเป็นว่าเขาดัน ดันซุ่มซ่ามอะ ไปเดิน ไปตก ท่อ <chuckles> ระบายน้ำ แล้วทีนี้อาการโคม่าเนาะ อาการโคม่าจน จนใกล้จะ จะไปไม่ไปอะ
อืม
แล้วทีนี้
ถึง
วิญญาณหลุดออกจากร่าง แล้วทีนี้กลายเป็นว่าเขาไปเจอ เอ่อ กลายไปเจอแบบโลกหลังความตายอะเนาะ ที่แบบตัวเขาจะต้องไปพบหน้าแล้วอะ <chuckles> แต่
อืม
แต่กลายเป็นว่าตัวเขาไม่ยอมนะ ตัวเขาไม่ยอมที่จะไปพบหน้า
อืม
ใช่ไหม แล้วทีเนี้ย
แต่แต่ก็ <chuckles>
มันกลายเป็นว่าตัวเขาอะ หลบหนีออกมาจากเส้นทางที่จะไปพบหน้า แล้วก็กลายเป็นไป กลายเป็นไปตกลงไปอยู่ ส ตรงที่อันนี้แทน ที่ที่เป็นคล้าย ๆ เป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งเนาะ
อา
จุดเริ่มต้นของทุกสิ่งแทน และที่นี่ก็จะมีพวก อ่า ต้องเรียก ใน ในเรื่องเขาจะใช้ว่าพวก พวกเนี้ยจะเรียกว่าอะไรนะ เอาจริงมันคือต้องเรียกว่าเป็นเทพ หรือเป็นอะไรสักอย่าง แต่ทุกคน เหล่า เหล่าเทพองค์พวกเนี้ย หรืออะไรต่าง ๆ เนี่ย คือเขาจะแทนตัวเองว่า Jerry เนาะ ใช่ไหม
เออ Terry Jerry เนี่ยแหละ เหมือนผู้ดูแล เหมือนแบบเป็นพลังจักรวาลบางอย่าง ใช่ไหม ที่เขา ที่ในเรื่องเขาตีความขึ้นมาว่า
เออ
After Life ชีวิตหลังความตายมันมีอย่างงี้ ๆ ๆ อะ ซึ่งโคตรประทับใจนะไอ้การที่เห็น
อืม อืม
Terry หรือ Jerry นะ จำไม่แน่ใจประมาณเนี้ย ถ้าเรียกผิดขออภัย ก็คือมันตีความได้ ตอนเห็นแล้วเซอร์ไพรส์มากอะ รู้สึกใหม่ ใหม่ มาก
อืม ใช่ เรียก เรียก Jerry แล้วกัน แล้วพวก พวก Jerry นี่ก็คือเหมือนโจก็ไปบ่ายเบี่ยงแหละว่า เฮ้ย ๆ ๆ อย่างเงี้ย มันจะมีคล้าย ๆ เป็นอาสาสมัครเนาะ ที่ ที่จะเป็น mentor อะมาสอนพวกวิญญาณ ต้องเรียกว่าเป็นวิญญาณเริ่มต้นน่ะ ที่จะไปเกิดเป็นมนุษย์พวกเนี้ย ในการที่แบบแต่ละคนจะมี perso เอ่อ สร้างแรง มี personal ของตัวเองอะ ที่แบบเขาจะสุ่มมาให้ว่าแต่ละคนน่ะมีแบบ เอ่อ นิสัยเป็นยังไง ๆ ๆ บ้าง อย่างเงี้ย แล้วจะมีช่องสุดท้ายที่แบบให้เติมเต็มว่า มันจะมีอยู่ประมาณ หก เจ็ด ช่อง ใช่ไหม เจ็ด ช่องที่อยู่ตรงอกอะ
ใช่
แล้วจะมีช่องสุดท้ายที่ เหล่าวิญญาณเด็กพวกเนี้ย แต่ละคนน่ะจะค้นหาจาก จากบรรดา mentor พวกเนี้ยว่า มันจะมีคนที่ไม่ได้ไปหลังความตายทันที แต่จะมาปรากฏอยู่ตรงที่ เอ่อ จุดเริ่มต้นเนี้ย เป็นลักษณะเป็น mentor ที่คอย คอยสอนเนาะ คอยสอนเด็ก ๆ พวกเนี้ยว่า เฮ้ย ลองทำอันนี้ไหม ชอบไหม อย่างเงี้ย เด็กพวกนี้ก็จะดูแล้วก็ธรรมชาติตัวเองอะจะไปทางไหน จะสนใจทางไหน แล้วพอพร้อมแล้วเนี่ย เอ่อ ตาตรงอกก็จะเต็มกลายเป็น เจ็ด ดวง กลายเป็นรูปว่าเขาอะพร้อมจะไปกำเนิดใหม่แล้วพร้อมจะไปเกิดที่โลก
เออ ได้ตั๋ว
อา
เออ ได้ตั๋วไป
ไอ้โจของเราก็เนียนนั่นแหละ พี่โจของเราก็เนียนว่า เฮ้ย ผมก็เป็น mentor นะ อย่างเงี้ย แล้วก็เนียนจนได้อะ เนียนจนเป็น mentor ได้อะ แล้วก็แบบ ในใจก็คือแบบกูจะฉก กูจะฉก ไอ้ ไอ้รูป <chuckles> กูจะฉกไอ้รูปนี่แหละ
ไอ้ ไอ้ตั๋วฉกตั๋วกลับบ้านอะ เออ
ฉกไอ้รูปนี้แย่งมาจากเด็กนี่แหละ กูจะได้กลับบ้าน <chuckles>
โอ้โฮ อย่าง อย่างดิ้นรนอะ แบบดิ้นรนในการที่จะกลับไปมีชีวิตมากอะ พี่โจเนี่ย
อืม
อืม
ใช่ ก็จะประมาณนั้น แล้วทีนี้เขาจะได้ไปเจอเด็กแสบคนหนึ่งเนาะ เป็นเด็กแสบที่ไม่ยอ ไม่ยอมไปเกิดสักที คือแบบไม่กล้าที่จะไปเกิดบนโลกสักที มัน เด็กคนนี้เขา ชื่อเล่นเนาะ มันจะมีรหัสของแต่ละคนน่ะ เด็กคนนี้รหัสก็ยาวอยู่ แต่ชื่อต้นประมาณ twenty-two เนาะ เขาจะเรียก twenty-two ใช่ไหม
ใช่ เรียกเป็นตัวเลขเลย
อืม
ยี่สิบสอง
ตัวเลข ยี่สิบสอง เจ้าหนู ยี่สิบสอง นี่ก็แบบเป็นเด็กแสบอะ ก็คือแบบ มันก็แบบเอาแน่จริงทำ ทำหมดเลย ผม ผมลองมาหมดแล้ว คุยกับแบบบุคคลสำคัญในโลกมาหมดแล้ว ผม ผมไม่ไปอะ ผมไม่ไปเกิดอะ <chuckles>
โอ้โฮ นี่ไอ้ตอนที่มันบอกว่า ยี่สิบสอง บอกว่าผ่าน mentor คนไหนมาบ้างนะ โอ้โฮ แต่ละคนนี่คือแบบ ระดับ ระดับโลกนะ <chuckles> เอาไม่อยู่เออ
เมนทอร์ระดับโลก
เอาไม่อยู่เลย
เมนทอร์ ระดับโลกมาก็ ก็ไม่ช่วย เด็กคนนี้แบบ โอ้โฮ ผมไล่ ผมไล่ไปหมดอะ <chuckles>
อืม
ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วทีนี้ก็คล้าย คล้าย ๆ ว่า เขา โจก็จะช่วยเด็กคนนี้ไปเรื่อย ๆ เพื่อหวังว่านั่นแหละ พอ มันก็จะตกลงกัน เด็กคนนี้ตั้งใจจะไม่ไปเกิดอยู่แล้ว พอเขาก็ตกลงกันว่า เฮ้ย อันนี้สิ ถ้านายไม่อยากไปเกิดเลยเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวฉันจะฉก พอนายเติมเต็มเสร็จ เดี๋ยวฉันจะฉกไปเอง นายก็ไม่ต้องไปเกิด ฉันก็ได้กลับไปเกิด มันก็ตกลงกันอย่างเงี้ย ใช่ไหม สองคู่หูคนนี้
อืม win-win นะด้วยความต้องการอะ
เออ
win ทั้งคู่ด้วย
อืม
เอ่อ จุดประสงค์
คือได้ผลประโยชน์ทั้งคู่ ว่างั้นน่ะ เออ
อืม
เออ แล้วมันก็จะกลายเป็นเรื่อง เรื่องของเรื่องมันก็จะประมาณนี้นะ การผจญภัย แล้วหลังจากนั้นก็คือจะ ก็จะมีเหตุการณ์ที่พวกเขาอะ เอ่อ เหมือนได้ไปหาทางที่จะแบบ อยู่ ๆ ก็หาทางที่จะกลับเข้าร่างได้ อย่างเงี้ย แล้วกลายเป็นว่าทีเนี้ย ก็หลุดไปที่โลกจริง ๆ ทั้ง สอง คน แต่กลายเป็นว่า เอ่อ สลับร่างกันเนาะ ใช่ไหม กลายเป็นว่า เอ่อ วิญญาณของ Twenty Two อะ เข้ามาร่างโจแทน แล้วโจดันเข้าไปอยู่ในร่างแมว <chuckles>
เอาเสียน่ารักเลย
เออ แล้วมันก็จะกลายเป็นการผจญภัยแบบสนุก ๆ ในเรื่องไปว่าแบบโจ โจที่เป็นแมวก็จะแบบ เฮ้ย ไปช่วยไปนี้หน่อย อะไรต่าง ๆ ไปทำสิ่งที่เขาแบบยังต้องไปทำอยู่ คือนั้น คือการไปเล่น ด เอ่อ คอนเสิร์ตที่แจ๊สคลับ ประมาณนั้น อืม ก
ต่อ
็ อืม เอาเท่านี้นะประมาณเรื่อง เรื่องย่อของเรื่อง ก็เอาจริง
ครับ
ๆ นะมัน เรา เรามองว่าเรื่องนี้ใน ในเรื่องมันก็มาสไตล์นี้อยู่แล้วนะ ใน ในลักษณะของ Pixar มันก็มันเหมือน Coco มันมีกลิ่นจากหลาย ๆ เรื่องอะ อย่างจาก Inside Out บ้าง จาก Coco บ้าง ที่มีโลกของจิตใจ โลกของวิญญาณ มาสอดแทรกระหว่างความเป็นจริงกับตัวแฟนทาซีตรงนั้นเนาะ
อืม
อืม
เรื่อง เรื่องของไอ้เนี่ย งานภาพอะ ส่วนตัวนี่คือประทับใจมาก ๆ เลยนะ มันแบบ อย่างที่บอกตัวที่เป็น mentor ตัวที่งานภาพที่มันแบบ อยู่หลังโลก โลกที่เขาหลังความตาย แล้วก็ที่เป็นเหมือนสวนสนุก เป็นเหมือน เป็น ที่เป็นวิญญาณเด็กอะ ด้วยสีด้วยอะไร
โลก
งาน งานภาพสวยมาก
อืม
อืม แล้วก็การดิไซน์ แม้กระทั่ง motion ที่แบบ ตอนที่ไปชนตัวพวกเด็กพวกนั้น มันก็จะลอยฟุ้งแบบเบา ๆ อะไรอย่างเงี้ย มันมีการออกแบบที่แบบมันดูแล้ว ดู ดู ดูสนุกอะ แล้วก็มุก มุกที่สอดแทรกทั้งเรื่องอะ ส่วนตัวนี่คือทำงานกับ กับ กับเรามากเลยอะ คือแบบมันมันขำจริง
อืม
ๆ อะ ในทั้งเรื่องเลยอะ ใน ในเรื่องเนี้ยนะ แล้วก็ส่วนที่เป็นจังหวะเล่าอะมิ ส่วนจังหวะเล่าส่วนตัวนี่คือแบบประทับใจมากอะ คือมัน ไอ้ช่วงที่ตอนต้นที่โจเขาลงไปใน ไอ้ท่ออะ ข้างล่างอะ มันวูบจริง ๆ นะ คือตอนดูแบบตั้งใจดูไงโอ้โฮ
อืม
แบบคือมันจังหวะการเล่ามัน อิมแพ็ก เราในหลาย ๆ จังหวะอะ อืม มิกมี มีไหม?
ก็ เออ ชอบอะไรเหรอ ไม่ ไม่ ไม่รู้จะชอบอะไร <chuckles>
รวม ๆ ใช่ไหม
มัน
มัน มันเป็นภาพรวมถูกเปล่า?
มันค่อนข้าง ภาพรวมก็ ดูแล้วก็ ก็ออกไปทางเฉย ๆ แบบชอบ ๆ นิด ๆ อะ คือ เบสต์ ที่สุดคือ คือชอบของ Pixar นะ คือเรื่อง Coco อะแหละ เรื่องนี้มัน
อืม
อาจ อาจจะไม่ได้แบบเข้า เข้าถึงด้วย ด้วยอะไรต่าง ๆ เราว่าถ้าวัย ถ้าโตกว่านี้นิดหนึ่งอาจ อาจจะเก็ต อาจจะเข้าใจมากกว่านี้ก็ได้ แต่ว่า
อืม
ในเรื่องของ Coco อย่างงี้ มันเป็นเรื่องของครอบครัว ใช่ไหม เรื่องของครอบครัว เรื่องของ มัน ตัวเอกที่เป็นเด็กด้วย ความสัมพันธ์อะไรต่าง ๆ มัน มัน มันดู อ่า ดูง่ายกว่า แล้วก็ซึ้งได้มากกว่า ใช่ไหม
อืม แต่ แต่ถ้าพูดถึงเที่ยว Coco ยอมรับว่า Coco ถือว่าภาพอลังการมาก ๆ อาจจะมาก
เออ
มากกว่าอัน Soul แหละเพราะว่าแบบ
ในแง่ของโลกแฟนทาซีด้วยอะ
ด้วย ด้วยโลกของเขาอะ
ในใน Coco นี่
มันใหญ่
นี่คือการรังสรรค์โลกใหม่ขึ้นมาประมาณหนึ่งเลยอะ โลก โลกอีกโลก โลกหลังความตายของ Coco อย่างเงี้ย ใช่ไหม มีการรังสรรค์ขึ้นมาแบบ
ใช่
โอ้โฮ สวยงามดูแฟนทาซี แล้วก็ดู มันดู ดูมีสีสันมากกว่า แต่ในขณะที่เรื่องนี้จะเป็นลักษณะที่แบบมันจะ
อืม
ส minimal มากอะ <chuckles>
เออ มัน minimal มันสบาย ๆ ดูแบบสบายตาหน่อย
เออ นิ minimal แล้วก็แบบมีแค่สว่างกับมืดเท่านั้นเองอะ
อืม
ที่ ที่มันจะไม่ได้แบบในโลกความตายนะ ไม่ได้ มันก็สวยแหละ แต่ แต่ไม่ได้ ถามว่ามันในแง่ของความ ฉูดฉาดไหม มันไม่ได้ฉูดฉาด เป็นหนังที่ค่อนข้างลึกอะ ดู ดูเอาลึก ดูเอาลึก ดูเอาอารมณ์ ไม่ได้เน้นความฉูดฉาดอยู่แล้วแหละ ใช่ไหม
อืม ใช่ เดี๋ยวอาจจะเสริมอีกนิดหนึ่งก็ได้ว่า หนังเรื่องเนี้ยน่าจะคนที่ทำงานมาแล้วแบบอาจจะหลายปีมากอะ มันจะมีบางคนมันจะมีอาการที่ว่า พอเราทำงานอยู่ใน ในระบบนาน ๆ อะ มัน มันจะเริ่มชิน เริ่มมี comfort zone แล้วก็แบบมันจะลืมความฝันไปอะ อาจจะลืมสิ่งที่เราอยาก อยากเป็น อยากมีจริงในช่วงจบใหม่หรือตอนเราเรียน อะไรอย่างเงี้ย หนังเรื่องนี้มันสะกิดพอสมควรเลยนะ แล้วก็ในอีกมุมหนึ่งคือคนที่ไม่รู้ตัวเองชอบอะไรอะ มันมี มีคนอย่างนี้จริงในส่วนตัวในชีวิตแบบชีวิตประจำวันเนี้ย
อุ๊ย
ก็ยังค้นหาตัวเองอยู่อะ
คนส่วนใหญ่
อืม
คนส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างงั้นแหละ บางคนหาทั้งชีวิตก็ ไม่ ไม่ก็ไม่กล้าพูดหรอก
อาจจะยัง
เพราะว่าก็ประสบการณ์ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายเนาะ อืม ก็ยังเป็นเด็กอยู่เลย ก็ แต่ก็เห็นแล้วกัน
อืม
ก็เห็นว่า เราก็ เราก็คิดว่าคนส่วนใหญ่ก็ คือก็ยังต้องหาตัวเองไปเรื่อย ๆ อะ ยังหาตัวเองไม่เจอกันหรอก หาไป บางคนหาเร็ว บางคนหาช้า แต่ส่วนใหญ่ก็คือไม่มีใครรู้หรอกว่า ว่าจริง ๆ แล้วตัวเองอยากทำอะไร
อืม ก็ ก็คือจะ ที่ เนี่ย ใช่ ก็คือมันเหมือนกับว่า ถ้าคุณ ตัวเองชอบอะไรอะ หนังเรื่องเนี้ยมันจะให้กำลังใจคุณมากเลยอะ แล้วก็ส่วนที่บางทีเราคิดว่าเรารู้แล้วว่าเราชอบอะไรอะ มันจะมีมุม มันจะมี พาร์ต หนึ่งอะที่ไม่เห็นอะ มันจะรู้สึกเหมือนกับว่าบางทีเราทำอันเนี้ยเราชอบมาก ๆ แล้วอะ แต่จริง ๆ เราก็มีอีกความฝันหนึ่งอะ แต่พอมันโตขึ้นบางทีชีวิตมัน มันก็ไม่ บางทีมันก็ไม่ต้องตามความฝันก็ได้ เพราะบางทีสิ่งที่เราทำอยู่ใน ณ ขณะนั้นน่ะ มัน มันก็ดีมากอยู่แล้วอะ เออ มันมีหลาย หลาย พาร์ต ที่แบบให้อะไรกับเราเยอะ กับคนดูนะ ที่ ที่ดูมา อืม ถือว่าได้
อืม
อะไรเยอะเลยอะ
ก็ ก็ อืม ก็ไอ้ตรงนี้มันเป็นเรื่องแบบอันนี้นิดหนึ่ง เรื่องแบบ เอ่อ ปรัชญา ปรัชญามนุษย์อะเนาะ <chuckles> ก็
อืม
ก็ ก็เก็ตนะ เข้าใจ เรื่องนี้มัน มันดูไม่ค่อยยากหรอก ดูมัน มันจะสื่อ มันจะเป็นหนังที่ให้กำลังใจเราอะนะ ให้กำลังใจว่า ว่า ว่าชีวิตเรามันต้องการอะไรอะ คือมันไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่ อืม ยิ่งใหญ่ก็ได้ มันอาจต้องเป็นสิ่ง มันเป็น บางทีเป็นเรื่องที่เรียบง่ายอะ แค่นั้นพอ ใช่ไหม
อืม
แต่ก็
ใช่
อืม ก็ไม่ ก็บอก แต่ก็อีก ติดนิดหนึ่งว่า เฮ้ย เรา เราก็อายุแค่นี้ ใช่ไหม มัน มันจะแบบ ไม่ ไม่ พูดไม่ได้เต็มปากหรอกว่า ว่า ว่าชีวิตมนุษย์มันคือแค่นั้น ใช่ไหม เพราะมันมัน
ใช่ยังต้องเรียนรู้อีกเยอะ อืม
มันต้องเรียนรู้อีกเยอะ แล้วก็มัน มันฉาบด้วย ด้วย ด้วย ด้วยความหวังนั่นแหละ คือเป็นหนังที่ให้ความหวังอะ แต่ก็
อืม
ส่วนตัวก็มองว่า เฮ้ย มัน มัน มองอีกด้านหนึ่งว่า เขาให้ความหวังก็จริง แต่ว่า แล้ว ก็แล้วยังไงอะ ก็ แต่ว่าสำคัญที่สุดก็คือปากท้องนั่นแหละ ถูกไหมล่ะ
อืม
เออ ปากท้องที่ ที่ต้องทำอะ คือที่ทุกคน มนุษย์เราดิ้นรน อย่างเงี้ย ก็เพื่อ เอาจริง ๆ นะ ก็เพื่อสิ่งง่าย ๆ พวกนี้แหละ คือการได้กินของอร่อย การได้ไปดูธรรมชาติสวย ๆ การได้หัวเราะ ใช่ไหม การได้อยู่กับคนที่เรารัก ใช่ไหม เรา เรา เราต้องการแค่นี้แหละ ทุกคนเลยเชื่อเหอะ ทุกคนต้องการแค่นี้ ไม่ว่าจะ จะใครก็ตาม แต่ว่าเราก็รู้ว่าสิ่งพวกนี้มันไม่ยั่งยืน เพราะว่าสิ่งพวกเนี้ยจะได้มาก็ต้องมีเงินตรามาเป็นเครื่องช่วยให้เรา อันเนี้ย ให้เราสามารถคงสิ่งพวกนี้ไว้ ฉะนั้นทุกวันนี้ที่คนดิ้นรนน่ะ ไม่ใช่อะไรเลย ไม่ใช่ความยิ่งใหญ่เลย ทุกคนที่ดิ้นรนก็เพื่อแค่นี้แหละ <chuckles>
เออ แต่พูดถึงอะ ไอ้ พาร์ต ที่มัน มันมีจุดในเรื่องอะ ที่มัน พระเอกเรามันไปถึงจุดจุดหนึ่งแล้วอะ แล้วมัน reaction ออกมา อันนี้โคตร real เลยนะ บอกได้แค่เนี้ย แบบไม่ ไม่สปอยล์อะ
อืม
สิ่งที่ พ พอพระเอกไปถึงจุดที่มัน มันคิดไว้แล้วอะ โคตร real อันเนี้ยฉันรู้สึกได้เลย เพราะว่าไปคุยกับคนที่เขาแบบทำงานมาแล้วอะ
อืม
แม่งดูจริง มากเลย ต้อง ต้องให้ใครที่ไม่ดูต้องไปดูเองว่าแบบมันคืออะไร อืม ประมาณนี้
แต่ แต่ก็ถือ ก็ถือว่า เขาก็ทำดีนะ ค่อนข้างดี ก็ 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 เหมือน หนัง หนัง เรามองว่าอย่างงี้ดีกว่า หนัง หนังเป็นสื่อบันเทิงนะ เขา เขาจะ สิ่งที่หนังต้องการจะขาย ก็คือการให้คนน่ะได้รับการ พักผ่อนทางจิตใจนั่นแหละ สำหรับเรามองก็ ถ ก็ถือว่าเป็นยา เป็นยาดีให้เราแบบ อ่า ได้ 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 เหมือนได้พักอะเนาะ ได้ ได้ ได้มองว่า เออ คือชีวิตเรา เราทุกคนต้องบาลันซ์นะกับความเป็นจริงกับ ความเป็นจริงกับอันเนี้ย คือการต่อสู้ดิ้นรนกับการพักผ่อนนั่นแหละ ใช่ไหม
อืม บาลันซ์
ต้อง มันต้องบาลันซ์ให้ได้ นั่นน่ะสำคัญที่สุด
ใช่
อืม ก็ สำหรับ Soul นะครับ
น่าจะประมาณนี้นะ
ก็ ถามว่าส่วนตัวชอบไหม ก็ ก็ ก็นิดหนึ่งก็ไม่ได้ ไม่ได้ขนาด ไม่ได้ขนาดนั้นน่ะ แต่ก็
อืม
ดูแล้วชอบ ชอบประมาณหนึ่งอะ แต่ว่า <chuckles> ไอ้ที่ตรึงตาตรึงใจยังเป็นของ Pixar ยังไงก็แบบ Coco อยู่ดี <chuckles>
อืม ใช่ เราแบบเหมือนกับเราชอบแบบ มัน มันเหมือนกับ มันเข้าแบบมันคุยอะไรกับเรา ใช่ไหม หนังแต่ละเรื่องเงี้ย ส่วนตัวนี่
อืม
ไปดู Coco ในโรงอะกับ Soul อะ เอ่อ ส่วนตัวนะ คือดันชอบ Soul มากกว่า แต่ว่ายอมรับว่าภาพเรื่อง Coco อะ มันก็ดีจริง ๆ อะ ดีมาก ๆ เลย แต่ถ้าตอนเนี้ย ถ้าแบบให้ อย่าง <unintelligible> หลังจากที่ดูอะ ส่วนตัวจะชอบ Soul มากกว่า อืม อาจจะโดน มันอาจจะโดนอะไรมากกว่า
อืม
ประมาณนั้น อืม แต่ถือว่าดีทั้งคู่ดีมาก
Soul ก็ค่อนข้างลึกอะ
ๆ ใช่
เออ มันก็อีกนิดหนึ่ง เพราะว่าเราอะ อา อาจจะส่วนตัวแล้วเรา เรา เราไม่ได้ ไม่ได้อยากมารู้เรื่องอย่างงี้ เพราะเรา เพราะเราก็รู้อยู่แล้วไง เราก็จะแบบ คือหนัง Pixar เรา เราจะดู เราจะแบบนิดหนึ่งในแง่ที่ว่าเราไม่ได้รีบไปดู เพราะว่าจะรู้อารมณ์ อารมณ์ในหนังจะค่อนข้างรุนแรง รุนแรงกับความรู้สึกเราประมาณหนึ่ง
อืม
ใช่ไหม มันจะ มันจะ มันจะล้วงลึกความรู้สึกของเราออกมา หนัง Pixar มันไม่ใช่การ์ตูนฉาบฉวยอะ
อืมใช่ๆ
<chuckles> ว่างั้นเถอะ อืม ไปดูแล้วเราจะต้องคิด เราจะต้องรู้สึกตามมากพอสมควร อืม ก็บางทีก็ไม่ได้ ไม่ได้แบบอยากจะไปแบบอันนี้ขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้น ไม่ได้ถึงขนาดว่าดูแล้วจะ โอ้โฮ บรรลุ บรรลุธรรม หรือเศร้า หรือนู่นนี่นั่น ไม่ขนาดนั้น ยังไงมันก็จะ ย มีกรอบของความที่เป็นสื่อ เอนเทอร์เทน อยู่เนาะ แต่จะ
ใช่ส่วนใหญ่ อืม
จะ จะเขาเรียกจะลึกกว่าหนังของ
อ๋อ
Disney เพียว ๆ ประมาณหนึ่ง แค่นั้นเอง
อืม มัน มันจะเป็นหนังสะกิดอะ ท เท่าที่ไปค
เอุอ
ยกับคนที่ดูมาแล้วนะ
ๆ
มันจะ หนังเรื่องนี้จะเป็นหนังแนวสะกิด จะถูกกว่า เออ จะสะกิดเรา มัน มันจะไม่เชิงบรรลุเท่านั้น แต่ แต่คือมันทำงานจริง
อืม
ๆ อย่างที่เราเห็น <chuckles> ว่ามันทำงานเลย ประมาณนี้
Soul ก็
เพลงเพราะ มาก
เพลงเพราะไหมก็
ชอบไหม? นั่นมันได้มันได้เพลงประกอบออสการ์ด้วยนี่
เพลงก็ อืม
ใช่ไหมแต่ปีนั้นอาจจะแบบจำไม่ได้ว่าปีที่แล้วมันมีใครมาเข้าแข่งบ้าง
ใช่
แต่เหมือนอันนี้ได้ออสการ์แอนิเมชันนะ แล้วก็เพลงประกอบ
ใช่
ได้สกอร์
ได้ Best
ใช่ไหม
Animate Best Original Score ก็ โอ้ ก็เพลงก็โอเคนะ
เพลินดีเพลินดี
เพลงก็โอเค ไม่ เพลง เพลงจะแบบไม่ฉูดฉาด หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ไม่ฉูดฉาดเลยอะ ว่างั้นเถอะ คือคือการที่ไปโลกวิญญาณน่ะ
อืม
ตรงนั้นน่ะฉูดฉาดที่สุดแล้ว แต่ว่าทั้งเรื่องนี่คือจะค่อนข้างซอฟต์มากอะ ซอฟต์ไปแบบเย็น ๆ น่ะ ไปแบบเย็น ๆ ลึก ๆ อะ <chuckles>
อืม
ไม่เย็นเท่าไรนะ ไม่ได้ ไม่ได้ ต้อง นิดหนึ่งมันไม่ได้เย็นขนาดนั้น มันจะ มันจะลึกมากกว่า มันจะไม่ได้ฉูดฉาด อืม
อืม
แต่ก็ให้กำลังใจดีนะครับเรื่องนี้สำหรับ Soul ก็เข้าใจนะว่าทำไมได้ออสการ์ เพราะว่า เมส เมสเซจ ดี เมสเซจ เรารู้เลยอะ คือ คือ คือเราไม่ได้ ไม่ได้ประทับใจเรื่องนี้อะไรมากมาย ก็คือประทับใจในแง่ที่ว่าเป็นหนังดีอะแหละ คือให้อารมณ์ประมาณ Inside Out อะ คือเรา เราดูแล้วประมาณนั้นน่ะ <chuckles>
เออ ๆมันจะมีกลิ่น
ประมาณ Inside Out ที่แบบ
มีกลิ่นจริง
ที่แบบ รู้ว่าเป็นหนังดีอะ แต่ แต่เราก็แบบดูจบแล้วก็ไม่ ไม่ ถามว่าเป็นหนังโปรดไหม ก็ ก็ไม่อะ อย่างงั้นมากกว่า
อืม
อืม คือ คือจะไปโปรดอะไรที่มัน ที่มันเข้าถึงง่ายมากกว่าเนี้ย <chuckles> อย่าง Coco อะไรอย่างงี้ จะ
อืม
จะง่ายกว่าสำหรับเรา อืม
นะ ประมาณนี้
ประมาณนี้นะครับสำหรับ Soul เอ่อ ชื่อไทยอะไรนะ
อ๋อ วิญญาณอลวน
เอ่ออัศจรรย์ อัศจรรย์วิญญาณอลเวง นะครับผม
เออ เออ ๆ นะครับ
อืม ใครที่ยังไม่ได้รับชมนะครับผม สามารถรับชมได้ทาง Disney Hotstar แล้วนะครับผม มีหนัง Disney อีกมากมายให้ไปรับชมกันนะครับ ก็ วันนี้ก็ต้อง เท่านี้อะเนาะ
ขอตัว อืม ประมาณนี้แหละ
ขอตัว ขอตัวทุกท่านลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับผม ไปแล้วนะครับ เจอกัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ